รถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ค่ะ รถสวยไมล์น้อยแถมราคาโดนใจสุดๆเลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ CLA180 Urban ของเราค่ะ มาพร้อมกับสีเทา Mountain Grey สุดหรูนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille และตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวกระจกนะคะ สังเกตตรงแถบตรงกลางนะคะ คันนี้เนี่ยถูกเสริมหล่อมาแล้วค่ะ ให้เป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมนะคะสำหรับสมรรถนะของคันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1,600 ซีซี 156 แรงม้าค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่นั่งอีกเยอะแบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งกันแบบ 2 คนสบายๆนะคะ กับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2015 ค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียง 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 1,190,000 บาท สามารถรับชมคลิปเต็มๆของรถคันนี้ได้ที่ YouTube BENZ K Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ แล้วไปรับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ